เรื่องเล่าจากชีวิต เข้าใจชีวิตในทุกช่วงเวลา ชีวิตของเราเป็นการเดินทางที่ไม่แน่นอน บางครั้งก็รู้สึกเหมือนอยู่ในช่วงเวลาแห่งความสุข แต่บางครั้งก็เหมือนเดินไปในทางที่ไม่เห็นแสงสว่าง แม้ว่าเราจะอยากหลีกเลี่ยงการเผชิญกับความยากลำบาก หรือรู้สึกกลัวการสูญเสียในอนาคต แต่ในทุกช่วงเวลาของชีวิต มีบางสิ่งที่เราควรจะเข้าใจและยอมรับ เพื่อให้สามารถเดินไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุขและสมบูรณ์ เวลาที่ผ่านไปไม่สามารถย้อนกลับได้ บางครั้งเรามักจะเสียดายอดีตที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ทำให้รู้สึกเหมือนชีวิตไม่มีความหมายหรือไม่สมบูรณ์ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วได้ สิ่งที่สำคัญคือการเรียนรู้จากอดีต และใช้มันเป็นบทเรียนในการทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นในอนาคต ถ้าเรายังคงหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ความเศร้าหรือความผิดพลาดจะกลายเป็นภาระที่หนักอึ้งและยากเกินจะหลุดพ้นจากมัน ในชีวิตจริง ความสุขไม่ได้วัดจากการมีสิ่งต่างๆมากมาย หรือการบรรลุเป้าหมายที่สูงสุดของคนอื่น แต่ความสุขที่แท้จริง คือการรู้สึกพอใจในสิ่งที่เรามี และในสถานการณ์ที่เราอยู่ในขณะนั้น หากเราพยายามหาความสุขจากสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง หรือพยายามหาความสำเร็จที่เป็นแค่ภาพสะท้อนจากคนอื่น เราก็จะพบแต่ความว่างเปล่า เพราะไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่สามารถเติมเต็มเราได้ยั่งยืนหากเราไม่รู้จักพอ การยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งมีการเกิดขึ้นและดับไปตามกาลเวลา เป็นเรื่องที่เราต้องทำให้เข้าใจให้ได้ในชีวิต เมื่อเรามองเห็นว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตามวัฏจักร ทุกการพบเจอก็มีการพรากจากกัน และทุกการจากลาจะแปรเปลี่ยนไปในรูปแบบใหม่ๆ เมื่อเราเข้าใจในธรรมชาติของการเกิดและดับนี้ เราจะเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆมากเกินไป เพราะมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกสิ่งต้องมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อเราพบกับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ สิ่งที่ดีที่สุดคือการปล่อยวาง ไม่ต้องพยายามจะบังคับหรือยื้อยุดสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ถ้าเราเชื่อว่าความพยายามในการควบคุมทุกอย่างจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีที่สุด อาจจะทำให้เราเครียดและเหนื่อยหน่ายโดยไม่จำเป็น การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราไม่แยแส แต่หมายความว่าเราเข้าใจว่าเราทำดีที่สุดในสิ่งที่เราสามารถทำได้แล้ว และปล่อยให้เวลาและโชคชะตานำพาไป อย่าอิจฉาหรือหวงแหนสิ่งที่คนอื่นมี สิ่งที่เรามีในตอนนี้อาจจะดูน้อยหรือไม่สมบูรณ์ตามมาตรฐานของคนอื่น แต่ถ้าเราพอใจและรู้จักที่จะเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี เราจะพบว่ามันเพียงพอแล้วในตอนนี้ คนที่ชอบอวดสิ่งที่ตัวเองมี อาจจะทำให้เรารู้สึกด้อยหรือไม่พอใจในสิ่งที่เรามี แต่เราต้องเข้าใจว่าแต่ละคนก็มีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันไป สิ่งที่เขาทำสำเร็จไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำเช่นเดียวกัน ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีสิ่งมากมาย แต่คือการรู้จักพอใจในสิ่งที่มี และขอบคุณทุกสิ่งที่ชีวิตมอบให้ ไม่มีใครในโลกนี้ที่เก่งไปทุกเรื่อง แต่ทุกคนต่างมีความสามารถและทักษะที่โดดเด่นในด้านต่างๆ บางคนเก่งในด้านการพูด บางคนเก่งในด้านการทำงาน บางคนเก่งในด้านการดูแลครอบครัว แต่ละคนมีข้อดีและข้อเสียของตัวเอง สิ่งสำคัญคือการยอมรับตัวเองในสิ่งที่เราเป็น และพยายามพัฒนาความสามารถที่เรามีให้ดีขึ้น แทนที่จะไปเทียบตัวเองกับคนอื่นที่มีทักษะหรือความสามารถที่ต่างออกไป การคิดเยอะหรือวิตกกังวลมากเกินไป ในวันนี้จะทำให้เรามองไม่เห็นความสำคัญของปัจจุบัน หลายครั้งที่เราเสียเวลาไปกับการคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคต หรือการกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ เราควรจะหยุดคิด และเริ่มทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้ในวันนี้ เพื่อให้ชีวิตมีความหมายและคุ้มค่ามากที่สุด แค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเท่านั้นก็พอแล้ว บางครั้งเราต้องรู้จักปล่อยวางและใช้คำว่าช่างมัน ในบางสถานการณ์เพื่อให้ชีวิตเดินไปข้างหน้าได้ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเครียดและการแข่งขัน การไม่ยึดติดกับสิ่งที่ทำให้เราหมดแรงไปเปล่าๆ บางทีการปล่อยให้บางเรื่องเป็นไปตามธรรมชาติ ก็อาจจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขและสมดุลมากขึ้น ความเสียใจเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตของทุกคน บางครั้งมันมาในรูปแบบของการสูญเสียหรือความผิดหวัง แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโตและเรียนรู้ การเสียใจไม่ใช่สิ่งที่ต้องปิดบังหรือหลีกเลี่ยง แต่ควรจะมองมันเป็นบทเรียนที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไป เราจะเห็นว่าทุกความเสียใจเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งในชีวิต ความชัดเจนในตัวเอง ไม่ใช่แค่การรู้ว่าคุณต้องการอะไรจากชีวิต แต่ยังหมายถึงการรับรู้และเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง ทั้งในแง่ของร่างกายและจิตใจ เมื่อเรารู้จักตัวเอง เราจะสามารถตัดสินใจในชีวิตได้ดีขึ้น ไม่หลงทางไปตามกระแสหรือสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง ในชีวิตนี้ ทุกสิ่งมีทั้งความคาดหวังและความผิดหวัง หากเราคาดหวังมากเกินไป เมื่อไม่ได้ดั่งใจ จะทำให้เราผิดหวังมากขึ้น แต่ถ้าเรามีความคาดหวังที่พอดี และยอมรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เราจะสามารถลดความเจ็บปวดลงได้อย่างมาก การปล่อยให้สิ่งที่ไม่ใช่ของเราจากไป ก็เหมือนกับการเปิดพื้นที่สำหรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต การยึดติดกับสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา ไม่เพียงแต่ทำให้เราทุกข์ แต่ยังทำให้เราพลาดโอกาสที่จะพบสิ่งที่ดีกว่าในชีวิต อย่าเสียเวลาไปกับการตามหาสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา และหันมาสร้างชีวิตที่เราเลือกเอง สุดท้ายนี้ การยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าหลงอยู่กับอดีตที่เสียไปแล้ว และอย่าให้ความกลัวหรือความไม่แน่นอนของอนาคตมาครอบงำปัจจุบันของเรา ความสุขและความสำเร็จที่แท้จริง อยู่ที่การดำเนินชีวิตในทุกๆวันให้เต็มที่และรู้จักพอ ไม่ต้องรอจนถึงปลายทางหรือวันสุดท้ายของชีวิต เพราะอาจจะไม่มาถึงหรืออาจจะสั้นกว่าที่เราคิดก็ได้ หวังว่าเมื่อทุกท่านได้ฟังธรรมะเบิกบานใจที่นำมาแชร์ให้ฟังนี้ จะทำให้ทุกท่านมีความสุขจากการฟังธรรมะร่วมกันค่ะ ธรรมะ In Mind ขอขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ